เอากินไว้กินตอนเย็น แต่กินน้ำตา
แม่น้องภูมินึกอยากกินผัดคะน้าพี่น้อง ก็เลยทุบพริกทุบกระเทียม แล้วก็หมูหมักจ้ะ อันนี้คะน้าที่แม่น้องภูมิเตรียมไว้ จะเป็นคะน้าแบบว่าต้นใหญ่ๆ แหมพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังก็บ่จัก แม่น้องภูมิอยากใส่มะเขือเทศ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยจ้า แม่น้องภูมิจะเอาพริกกับกระเทียมลงไปก่อนจ้ะ พริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยพี่น้อง ผัดโคเลโคเลไปให้มันหอมพี่น้อง แล้วเราก็จะเอาหมูหมักลงไปเนาะจ้ะ หมูนี่แม่น้องภูมิก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า อันนี้จะเป็นหมูสไลด์เนาะ หมูสไลด์ที่ว่าแม่น้องภูมิซื้อมา นี่ แม่น้องภูมิจะเอาใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็จะผัดหมูให้สุกจักหน้อยเนาะพี่น้อง ใส่หมูเยอะสักหน่อย เฮากินเองเนาะ หมูนี่แม่น้องภูมิหมักไว้แล้วจ้ะ ก็ยังบ่ต้องปรุงหยังพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องภูมิปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะผัดหมูให้สุกสักแป๊บหนึ่งจ้ะ แล้วค่อยเอาคะน้าใส่ หมูก็สุกง่ายอยู่ดอกจ้า เพราะว่ามันเป็นหมูสไลด์เนาะจ้ะ เอาแค่หอมๆ ก็พอ หมูสไลด์ก็หั่นแล้วล่ะพี่น้อง แค่หอมๆ ก็พอแล้วจ้ะ แล้วแม่น้องภูมิก็จะเอาผักลงไปเลยพี่น้อง ผักนี่แม่น้องภูมิก็ใส่เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ใส่เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว แม่น้องภูมิก็เร่งไฟ จะเร่งไฟขึ้นเลยจ้ะ เร่งไฟแล้วแม่น้องภูมิก็จะผัดอีกจักแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคะน้านี่มันเป็นคะน้าใหญ่เนาะพี่น้อง เอา อันนี้คือต้นใหญ่แท้ล่ะ <laughs> มันบ่แตกออกจากกัน นี่ได้แหละ เป็นคะน้าใหญ่จ้ะ เดี๋ยวแม่น้องภูมิขอผัดไปจักแป๊บหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ ผัดคะน้าแม่น้องภูมิเสร็จแล้วพี่น้อง เบิ่ง น่ากินบ่จ้ะ ผัดคะน้าเขาเอิ้นคะน้าอิหยังบุพี่น้อง ต้นแบบต้นใหญ่ๆ แหมจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าต้นอันนี้มันกินแบบสดๆ มันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะกรอบๆ เดี๋ยวไปเทใส่จานเลยจ้า เทใส่จานเรียบร้อยเด้อนี่ น่ากินบ่จ้ะ ขนาดจานคือหน่อยแท้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โยนกระทะทิ้งก็บ่ได้เด้ <laughs> เสร็จแล้วจ้า
เอากินไว้กินตอนเย็น